ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าพระยามังรายหรือพ่อขุนเม็งรายเนี่ยทำไมพูดสับสนกันเหลือเกิน ซึ่งคลิปที่ผ่านมาที่ครูอ้อนทำเกี่ยวกับทำไมพ่อขุนเม็งรายถึงโดนอสนีบาตนะคะก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ และก็มีคนถามครูอ้อนด้วยนะคะว่าทำไมไม่ใช้ชื่อว่าพระยามังรายหรือว่าทำไมยังใช้ชื่อว่าพ่อขุนเม็งรายอยู่นะซึ่งเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างมีอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ วันนี้ครูอ้อนก็เลยถือโอกาสนี้นะคะมาพูดให้ฟังว่าเราจะเรียกว่าพ่อขุนเม็งราย หรือเรียกพญามังราย หรือพ่อขุนมังรายกันแน่คำไหนถูกคำไหนผิด เดี๋ยวคลิปนี้มาฟังด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับชื่อนะคะ นั่นก็คือชื่อของพ่อขุนเม็งรายหรือพญามังรายค่ะ ซึ่งสองคำนี้นะคะเป็นคำที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสน และก็บอกได้เลยนะคะว่าในหนังสือประวัติศาสตร์ณปัจจุบันที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเป็นคำว่าพ่อขุนเม็งรายอยู่ค่ะ ซึ่งมีนักวิชาการบอกว่าคำว่าพ่อขุนเม็งรายนั้นเป็นคำที่ผิดนะคะ แต่ทำไมเขาเอามาสอนเราล่ะใช่ไหมคะคำนี้เนี่ยได้ยินมาตั้งแต่เกิดเลยไหมอ่ะนะเหมือนครูอ้อนตอนนี้อายุก็เลขสามแล้วนะคะ ก็ถือว่าได้ยินคำว่าพ่อขุนเม็งรายเนี่ย เยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือคือในสมองเนี่ยเราจะคิดว่าเป็นพ่อขุนเม็งรายนะคะ แต่มันก็มีหลักฐานจากนักวิชาการต่างๆนะคะ หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยที่อยู่ในยุคหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชื่อมังรายค่ะ ไม่ใช่เมงราย แต่ยังไงทุกคนก็คงคิดถึงว่าถ้าเกิดไปเชียงรายใช่ไหมคะ ไปอำเภอพญาเมงรายใช่ไหมคะ ลานพ่อขุนเมงราย เมงรายยังใช้กันอยู่นะคะ และในหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ยก็เมงรายทั้งนั้นนะคะ เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูออนจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับการเรียกชื่อพญามังรายหรือว่าพ่อขุนเมงรายนะคะ ในช่วงสองทศวรรษหลังนี้นะคะ มีการมารณรงค์นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าพระเจ้ามังราย หรือพ่อขุนมังรายนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการยากเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงว่าเป็นพ่อขุนมังรายหรือว่าพระเจ้ามังรายนั่นเอง เพราะเดิมนั้นคือพ่อขุนเมงรายค่ะ ซึ่งความสับสนระหว่างเมงรายกับมังรายนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกแทรกแซงโดยการเมืองภายนอกนะคะ และก็ยังมีการเมืองภายในเข้ามาทับซ้อนอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ เอกสารโบราณของทางฝ่ายเหนือนะคะ ประกอบด้วยศิลาจารึกทุกหลัก รวมทั้งตำนานพงศาวดารทุกเล่มนะคะ พบแต่คำว่าพระยามังรายทั้งสิ้นค่ะ ไม่มีคำว่าพ่อขุนเมงราย ปรากฏแม้แต่ชิ้นเดียว อย่างมากก็อาจมีคำนำหน้าหรือว่าคำสร้อยที่อยู่ท้ายที่ผิดเพี้ยนกันไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลาจารึกวัดพระยืนค่ะ ที่จังหวัดลำพูนนะคะ ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ก็ใช้คำว่าพระยามังรายหลวง และก็จารึกวัดสุวรรณมหาวิหารนะคะ อยู่ที่พะเยาในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ก็เขียนคำว่ามังรายด้วยค่ะ และก็ตำนานมูลศาสนานะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก็ใช้คำว่าพระยามังรายค่ะ รวมถึงชินการมาลีปกรณ์นะคะ ในปีพศสองพันห้าสิบเก้า ก็ใช้คำว่ามังรายราชด้วยค่ะ และโครงนิราศหริภุญชัยนะคะ ในปีพศสองพันหกสิบ ใช้คำว่ามังรายราช มังรายเจ้า และพระเมืองมังรายราชค่ะ และก็มีศิลาจารึกวัดเชียงมั่นด้วยนะคะ ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ที่ใช้คำว่าพระยามังรายเจ้าค่ะ และก็มีในเรื่องของประชุมกฎหมายมังรายศาสตร์ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ระบุปีศักราชก็ใช้คำว่าพระยามังรายเจ้าด้วยค่ะ แล้วทุกคนสงสัยไหมคะว่าคำว่าเมงรายปรากฏตัวขึ้นมาประกบกับมังรายได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่ามาจากพงศาวดารโยนกค่ะ ถือว่าเป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่ใช้คำว่าเมงรายค่ะ ตามหลักฐานของพงศาวดารโยนกนะคะคำว่าเมงรายเนี่ยพบครั้งแรกในหนังสือเรื่องพงศาวดารโยนกค่ะ เรียบเรียงโดยพระยาประชากิจกรจักรนะคะ หรือว่าแช่มบุญนาคนั่นเองค่ะ ซึ่งตีพิมพ์เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อมาพงศาวดารเล่มนี้นะคะ ได้นำมาใช้เป็นต้นแบบในการเรียบเรียงเขียนหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยค่ะ ทำให้คำว่าเมงรายนะคะ เป็นที่รู้จักแพร่หลายยิ่งกว่าคำว่ามังรายค่ะ ด้วยกระบวนการผลิตซ้ำโดยขาดการทบทวนหรือตั้งคำถามท่ามกลางหมู่ผู้รู้ว่าเป็นคำที่ถูกหรือว่าคำที่ผิดนั่นเองค่ะ ตามเวทีสัมมนานะคะ มักมีผู้พยายามช่วยแก้ต่างให้พระยาประชากิจกรจักรนะคะ ในทำนองว่าไม่แปลกตรงไหนที่จะใช้คำว่าเมงราย ในเมื่อพระราชบิดาของพระองค์ก็ยังทรงมีพระนามว่าลาวเมงค่ะ แล้วทำไมพระองค์จะเป็นเมงรายบ้างไม่ได้ ซึ่งมูลเหตุการเปลี่ยนมังรายเป็นเมงรายของพระยาประชากิจกรจักรนี้ วางอยู่บนฐานความคิดเรื่องการเชื่อมโยงพระนามลาวเมงของพระราชบิดาค่ะ แต่มีนักวิชาการบอกว่าความจริงแล้วพระยาประชากิจกรจักรเนี่ยหาได้เพี้ยนนามของพระยามังรายเป็นเมงรายแบบงุนงงประสาคนนั่งเทียนเขียนคิดเองเออเองไม่ ตรงกันข้ามเป็นเพราะท่านล่วงรู้ตื้นลึกหนาบาง ทุกแง่ทุกมุมของสยามประเทศราชและของรัฐเพื่อนบ้านมากเกินไปต่างหาก คำว่าเมงรายถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยเจตจำนงอย่างแรงกล้าตามวิเทโสบายการเมืองระหว่างประเทศในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ที่บีบบังคับให้รัฐสยามเนี่ยจำต้องดำเนินการแก้ไขพระนามของพระยามังรายเสียใหม่ เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้ที่ใกล้เคียงกันค่ะ ด้วยเหตุผลที่ค่อนข้างคอขาดบาดตาย แต่อย่าลืมนะคะว่าระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นั้น อังกฤษได้พม่าเป็นอาณานิคมแล้ว และกำลังเตรียมแผนการลุกคืบมายึดครองล้านนาเป็นเป้าหมายถัดไปค่ะ โดยแซงใช้ความชอบธรรมแบบไขสือว่าล้านนาเนี่ยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษตามพม่าไปด้วยโดยปริยาย เหตุผลเพราะสองประการค่ะ ซึ่งประการแรกนั้นในระหว่างปีพศ สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง สองพันสามร้อยสิบเจ็ด นะคะ ล้านนาเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของพม่า ในเมื่อพม่าพ่ายแพ้แก่อังกฤษ ล้านนาก็ต้องตกเป็นของอังกฤษด้วย แต่เหตุผลข้อนี้นะคะฟังไม่ขึ้น ถือว่าเป็นการอ้างที่ผิดกาลและก็เทศะด้วยนะคะ เพราะขณะนั้นล้านนาอยู่ในฐานะเป็นประเทศราชของสยามแล้ว ชาวอังกฤษนะคะจึงใช้ทีเด็ดชักแม่น้ำทั้งห้า หาเหตุผลข้อที่สองมาอ้างแทนว่าแม้แต่ปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรล้านนาเองก่อนยุคที่จะตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า ก็ยังทรงมีเชื้อสายเป็นชาวพม่า เหตุเพราะทรงมีพระนามว่ามังราย ฉะนี้แล้วอาณาจักรล้านนาย่อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพม่าโดยไม่มีข้อแม้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เหล่าพระน้องยาเธอ แล้วก็สมเด็จในกรมอีกหลายองค์ค่ะ คงระดมสมองนะคะ คิดหาหนทางแก้กลเกม จนในที่สุดนะคะ ก็ผนึกความคิดที่ชาญฉลาดออกมา จึงกล้ามอบหมายให้พระยาประชากิจกรจักร เดินหน้าประดิษฐ์ประวัติศาสตร์ล้านนาเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมา จงใจแก้ไขชื่อจากมังรายเป็นเมงรายแบบแนบเนียนค่ะ ในขณะนั้นนะคะ อังกฤษก็กำลังยั่งยื้อที่อยากจะเอาล้านนาเนี่ยมาเป็นเมืองขึ้นของตน แต่ทันใดนั้นนะคะ ไปอ่านในเรื่องของประวัติศาสตร์ของสยามแล้ว กลับพบว่าชื่อมังรายที่ในอดีตนั้นนะคะ เป็นชื่อมังรายแต่ทำไมกลับกลายเป็นชื่อเมงรายไปได้ จนทำให้อังกฤษเนี่ยเหวอไปเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาล้านนาเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูอ้อนจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะรู้สึกว่าคลิปจะยาวเกินไป เดี๋ยวเรามารับฟังต่อในคลิปที่สองนะคะ พ่อขุนมังรายเกี่ยวข้องอะไรกับพม่า มีเชื้อสายพม่าจริงหรือ เดี๋ยวเราค่อยมาฟังคลิปที่สองพร้อมกันค่ะ